สวัสดีครับ พบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่นนะครับผม วันนี้เรามาในรูปแบบที่แปลกๆหน่อยนะฮะ เรามากับมีด Victorinox และข้างหลังก็จะเป็นเลื่อยใหญ่ ผมเปิด Victorinox มานะฮะ มันก็จะเป็นรุ่น Huntsman โอ้ยพี่ Huntsman รีวิวซ้ำว่าซ้ำแล้วซ้ำอีก ถูกต้องครับ รีวิวซ้ำครับ มันมาจากคำถามเพื่อนๆนะฮะว่า พี่ไอเครื่องมือใน Victorinox เราหาซื้อได้ข้างนอกไหม ได้ครับ ที่ผมเปิดมาก็คือมันเป็นเลื่อย มันคือเลื่อยพับฮะ ที่เห็นเลยเลื่อยพับเลยเนี่ยเปิดตามมานี่เลยมันเป็นเลื่อยพับ เลื่อยพับที่ย่อขนาดลงมา เพื่อมารวมร่างกับมีดเล็กๆ หลายๆอันนะครับ เป็น smart tool นั่นเอง อันเนี้ยที่พวกมึงถามกันอยู่ พี่ไอตัวเนี้ยทำงานได้ไหม ไอตัวเนี้ยแม่งดีกว่า Victorinox อีก แต่มันใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มันเป็น pruning saw ตัวนี้แหละ ที่ร้านมีขายนะครับ ราคาไม่แพงเลย ราคาถูกกว่า Victorinox มาก ถูกกว่าเกือบ10 เท่าครับ แต่เพียงแต่ว่ารูปร่างหน้าตามันไม่หล่อ มันไม่ได้เหมาะกับการพกพาและท่องเที่ยวไปได้ทั่วโลก ทำงานได้เหมือนกันไหม ทำงานได้ดีกว่า Victorinox แต่ตัวมันใหญ่ ในข้างๆระบุมันก็จะระบุสเปคนะครับว่าหั่นกิ่งไม้ได้ประมาณสัก 20 มิลลิเมตร ใช้งานได้ทั้งมือซ้ายมือขวา แล้วก็วัสดุที่ใช้ทำก็คือ 65 mn Polish เป็นไง นี่คือเลื่อยอย่างแท้จริงครับ จะไปเลื่อยที่อะไรก็ได้เนี่ย ตัวนี้แหละใช้ได้เลย แต่เวลาการเลื่อยอย่าบิดนะฮะ ตัวนี้เป็นเหล็กสปริงก็จริง แต่ว่ามันมีค่า yield strength เหมือนกัน ก็คือถ้าคุณไปดัดมันมากๆ มันอาจจะแตกหักได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นเหล็กเอามาชุบแข็งนะครับ เท่านั้นเองฮะ มันก็เป็นเลื่อยอันนึงที่มีคม2ด้าน ใช้งานได้ดีครับ แต่ต้องเลื่อยตรงๆ อย่าเลื่อยบิด อย่าเอียง อย่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันมีโอกาสแตกหักได้ ความเหนียวมันจะเยอะกว่าเลื่อยที่ใช้เลื่อยเหล็กนะครับ แต่ว่าอย่าบิดเบี้ยว อย่าเอียง เลื่อยตรงๆ ถ้าคุณไม่เคยเลื่อยไม้มาก่อนกรุณาเลื่อยไม้ที่มีขนาดเล็กไล่ไปใหญ่นะครับ มันจะทำให้เลื่อยคุณใช้งานได้ดี นั่นเอง ทีนี้เข้าใจยังว่า เฮ้ย ไอ้ Victorinox ที่เราเห็นมาเนี่ย มันก็คือเอามีดใหญ่ๆอ่ะมาเขาเรียกอะไร มาย่อสเกลลงให้มันเป็นมีดเล็กๆนะครับ เพื่อให้การใช้งานได้ง่าย ถ้าเอามีดตัวนี้ไปหั่นกิ่งมะยมแล้วกัน ผมให้ขนาดเลยนะ กิ่งมะยมขนาดขวดเบียร์ขวดนึงอะคุณว่าเอา Victorinox หั่นกับเอาไอ้ pruning saw เนี่ยหั่นอันไหนจะดีกว่ากันนะ แน่นอนครับ ตัวใหญ่ก็ต้องชนะตัวเล็ก แต่ตัวเล็กมันก็พกพาไปไหนได้ เท่านั้นเอง มาเรามาดูคุณสมบัติก่อนว่าเฮ้ยพี่ไอ้ 65 mn มันคืออะไรวะผมไม่เคยเห็นมันในโลกนี้เลย มันเป็นเหล็กสปริงเกรดล่างครับมันเป็นเหล็กสปริงเกรดล่างผม ให้เครดิตนะบริษัทกรุงเทพเหล็กกล้าจำกัด ผมก็ลองเข้าไปดูในบริษัทของเขานะครับ บริษัทนี้เขาก็จะคุยเรื่องของความแข็ง ไอ้เรื่องเหล็กสปริงเนี่ย ตัวเนี้ยเวลาเอามาชุบแข็งนะครับ มันก็จะได้ความแข็งประมาณสัก250 Rockwell B โอเคไหมหรือความแข็งของมันน่ะก็คือประมาณสัก 28-34 Rockwell C นั่นเอง โอ้มันแข็งมากไหมพี่ถ้าเทียบกับมีดก็คือน้อยกว่าครับ มันอย่างที่บอกไงมันเป็น เหล็กสปริงเกรดล่าง แล้วก็มาเทียบความแข็งกันนะครับในกลุ่มของ Rockwell B กับBrinell เขาเรียกว่าเป็น Rockwell B แต่ส่วนใหญ่ที่บางทีเราได้ยินของฝรั่งเขาจะเป็นRockwell Hardness Rockwell C นะครับหน่วยของ Brinell ที่เขาวัดมาได้ของไอ้ 65 mn ก็คือประมาณสัก 250 Brinell นะครับหรือผมดูที่ 255 นะครับความแข็งก็จะประมาณสัก 25.4 Rockwell C นั่นเอง แข็งมากไหมก็แข็งมากกว่าเหล็กธรรมดาเหล็กธรรมดาแม่งก็ประมาณสัก 17 18 20 Rockwell C นั่นเองครับเป็นเหล็กสปริงทีนี้พอมันแข็งไม่มากเป็นเหล็กเกรดล่างราคามันก็ถูก คุณกำลังซื้อเลื่อยราคาถูกแล้วคุณจะโอ้โหพี่มันแข็งกว่านี้ได้ไหมแข็งกว่านี้ราคาแพงกว่านี้นะเว้ย เราบอกงี้นะแข็งกว่านี้ราคาแพงกว่านี้และแข็งกว่านี้มันคืออะไรวะมันคือไอ้ Victorinox ที่เอามาให้ดูนี่ไง ความแข็งมันประมาณ50 Rockwell 50 58 Rockwell C เลยนะ แข็งไหมแข็งกว่าเล็กไหมเล็กกว่าแต่ถามว่ามาใช้งานมันเอาฟังก์ชันอื่นมารวมเอาความใหญ่ เอาแรงเราเขาเรียกอะไร เอาช่วงชักมาลุย ถ้าผมให้เกรดนะ ไอตัวเลื่อยพับเนี่ยกินแหลกไม่ต้องห่วงครับผมใช้งานจริงเพราะว่าผมมีสวนอยู่ดอนเมือง ใช้งานได้จริงครับไม่มีปัญหาเลยตัวใหญ่ดีกว่าครับไอ้มีดเล็กๆคือใช้งานแบบสารพัดประโยชน์ เท่านั้นเองครับถ้าเพื่อนๆอยากโอ๊ยมันเทียบกันยังไงเนี่ยผมเทียบให้ดูแล้ว แต่ถ้าคุณต้องการเล็กๆไอ้เลื่อยเนี่ยเอาไปขึ้นเครื่องบินคงยากเอาไปโหลดไว้ใต้ถุนก็ดีกว่านะครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอก ถ้าคุณหยิบ Victorinox มาหนึ่งรุ่น Huntsman ผมอยากได้ฟังก์ชันแบบนี้ให้ครบเลย ในราคาของมัน คุณสามารถซื้อเครื่องมือได้เป็น10ชิ้นเลยครับ <laughs> ที่ทำงานได้เหมือน Victorinox เลยแล้วคุณได้กระเป๋าช่างไปด้วยเป็น1กระเป๋าช่างเลยไปเทียบกับ Victorinox ทำได้ครับ ในราคาเท่ากันด้วยเชื่อไหม จริงแต่ถ้าคุณต้องการให้มัน smart คุณอย่าไปเทียบอย่างนี้นี่คือการเทียบที่ผิด มันคือฟังก์ชัน แฟชั่น Victorinox คือฟังก์ชันแฟชั่นและสไตล์ ซื้อ Victorinox แต่ถ้าคุณต้องการแค่ฟังก์ชันอุปกรณ์การช่างกระเป๋าช่าง คุณไปเลือกอีกแบบหนึ่งราคาต่ำ500ทำงานได้ Victorinox ตัวนี้เลยนะครับอย่าเข้าใจสับสนอย่าเข้าใจผิดอย่าไปโอ๊ยเฮียมึงโง่จังเลยไม่ใช่ครับมันคนละอย่างกัน มันคนละอย่างกันในกระป๋องเครื่องมือช่างมันไม่มีคำว่าแฟชั่นนะครับ แต่ถ้าคุณเข้าไปตรวจไซต์งานเข้าไปเก็บงานเข้าไปตรวจวัดงานตรวจรับงาน แฟชั่นและสไตล์สำคัญนะฮะ มึงเชื่อกูอีดอก มึงเชื่อกู มึงไปตรวจงานรับงานแต่งตัวดีหน่อยขับรถดีหน่อยเครื่องใช้เครื่องมือดีหน่อยแล้วมึงจะมีงานต่อ แต่ถ้ามึงไปกากๆแต่งตัวไม่ค่อยดี ไม่ได้บอกว่ามันแต่งตัวไม่ดีคือคนเลวนะไม่ใช่นะครับแต่ว่ามันเป็นสังคมฮะสังคมเขาดูกันที่เปลือกฮะ นี่คือเปลือกจริงครับถ้าคุณอยากจะใส่เปลือกก็ต้องเป็นอย่างนี้ฮะมนุษย์คนแปลงร่างได้หลายแบบนะครับ พระพรหมยังมีสีหน้าเลย ทำไมมึงแปลงร่างไม่ได้อะ นึกภาพออกไหม ถ้าคุณจะไปดีลธุรกิจทำไมเขาต้องขับเบนซ์ไปอ่ะมันดูดีเว้ย มันดูดีแม้กระทั่งเบนซ์บางคันก็เช่าไปอ่ะดูทะเบียนก็รู้อ่ะแต่มันดูดีอ่ะมึงดูมึงตั้งใจอ่ะ ทำไมต้องใส่สูทไปประชุมอ่ะทำไมต้องดึงสูทไปประชุมงานทำไมต้องมีลูกน้องไปทำไมต้องมีคนขับรถไปทั้งนี้มึงก็ขับได้อ่ะ ถ้าคุณมาในภาคธุรกิจคุณจะเข้าใจเรื่องพวกนี้นะครับมันอาจจะดูกระแดะกระแดะหน่อยนะครับแต่มนุษย์มันเอากันอย่างเงี้ยมาสมมุติกันอย่างเงี้ยสุดท้ายถอดสูทถอดที่อะไรมานั่งแดกเบียร์กับกูริมหาดก็เหมือนกันอ่ะมึงก็เพื่อนกูอ่ะ แค่นั้นครับอันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับจากประสบการณ์คนชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ คนดูคลิปผมแล้วด่าผมเยอะแยะมากนะครับ เขาอาจจะมีความทุกข์ของเขานะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ อยากสนใจอยากจะแนะนำอะไรก็ว่ากันไปนะครับดูแล้วไม่สบายใจอยากจะคอมเมนต์ก็เชิญนะเพราะว่ามันมี ในโปรแกรมมันก็มีฟังก์ชันให้คุณกดคอมเมนต์ได้เหมือนกันครับแต่ถ้าถามผมนะผมไม่คอมเมนต์ด่าใครอุ๊ยดาราคนนี้ดีจังอย่างนี้อันนี้ต้องโชว์ด้วยเหรอคะ ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะใช่ค่ะไม่ควรจะไปเสือกเรื่องของเขาอะค่ะ <laughs> คุณก็จะเจอคำนี้บ่อยๆนะฮะ โอ้ยนี่มันควรไม่ควรไม่ควรค่ะไม่ควรไปเสือกเรื่องเขาเลยค่ะ ไม่ควรเสือกเข้ามาจำกับเขาค่ะไม่ควรจะไปแนะนำ guideline ชีวิตเขาอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบเนี้ยอีกกลุ่มหนึ่งที่ต่อต้านน่ะ ก็ ยุคนี้ยุคโซเชียลเนาะแล้วที่สำคัญนะครับถ้าคุณต้องการคำว่าประชาธิปไตยมันก็คือการที่อยู่ๆว่าคุณไม่ชอบสีฟ้ามีคนมาบอกว่าเฮ้ยสีฟ้า มันดีอ่ะทำไมมึงไม่ชอบจะมีคนแบบนี้ครับแล้วก็คนที่เขาไม่ชอบก็ต้องมองว่าเฮ้ยเขาชอบสีไม่เหมือนมึงได้ไหมอ่ะ คำตอบก็คือได้ครับแต่ก็พื้นที่ใครพื้นที่ท่านนะครับถ้ารวมตัวกันได้ก็คุยเรื่องเดียวกันแต่ถ้าคุยเรื่องเดียวกันแล้วคุยไม่ได้เปลี่ยนเรื่องคุยฮะไม่จำเป็นต้องเลิกไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันครับ สินค้าแม่งไปโยงการเมืองเฉยเลย <laughs> ก็อย่างที่บอกนะรายการไรท์สาระกับครูแว่นสวัสดีกันนะครับ